คือเป็นข้อเสนออันนี้เสนอจากจังหวัดสระแก้วนะครับไม่ได้เสนอจากจันทบุรีนะเห็นควรระงับความช่วยเหลือแบบให้เปล่าทุกกรณียกเว้นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับหรือความช่วยเหลืออย่างเช่นเราใช้งบกลางที่จะสร้างสะพาน นะครับให้กับ โป่งน้ำร้อนเป็นต้นนะครับเพราะว่า ในกรณีอย่างนี้เนี่ยแม้กระทั่งสะพานหนองเอี่ยนตึงบทเราเป็นคนสร้างให้หลังจากที่ครั้งแรกท่านมาเรื่อง call center ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทางจังหวัดนะครับพี่น้องประชาชนก็เห็น ถึงความตั้งใจในการแก้ไขปัญหา ระระดับชาตินะครับที่ท่านนายกกระทำไปด้วยความห่วงใยด้วยความหวังดีต่อชาติบ้านเมืองนะครับขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าสระแก้วเนี่ย เป็นเกตเวย์ในการเชื่อมโยงกับประเทศกัมพูชานะครับซึ่ง มีประเด็นสำคัญนะครับ มีตลาดโรงเกลือนะครับเป็นศูนย์กลางการค้า นะครับชายแดนที่ค่อนข้างใหญ่ทั้งเจ็ดตลาดมีประมาณ